อันนี้ Stalker ครับ ถ้า Hunter ของไม่ตก เนี่ยเจอแล้ว โอเค ไอ พี เก้าร้อย ผมต้องบวกเลย ห้ามให้เขาไค โอเคผ้าคลุมเรามาแล้ว ผมบวกได้ ชิบหายแล้ว ผมมาแตกแล้ว ไปก่อน โอเค ตรงนี้วิ่งหนีได้ skill เขามาแล้ว เดี๋ยวเราต้องรอวิ่งอีกรอบนึง เราต้องรอวิ่งหนี เลือดเขาเด้งเร็วกว่าเรา เขากินปลา เราไม่ได้กินปลา เราวิ่งหนีได้ เราวิ่งหนีได้ reset fight reset fight รอเลือดเต็ม ผมต้อง perk skill ดูดเลือดเขา ไม่ก็หมอก skill ดูดเลือดเขา โอเค อันนี้เราสู้ได้แล้ว อ้า ตะกี้ผมหมอกตอนเขาใช้สะท้อนแล้วผม perk ตอนเขาใช้ฮิว โอ้ยเกือบแตก ดีนะคราวนี้เล่นใจเย็น หัวใจผมมันเต้นผิดจังหวะ เจอละ คาถาไฟ มีสะท้อนกระดูดเลือด กินยาไปแล้ว โอ้ยมันกระโดดข้ามไม่ได้เนี่ยชิบหายแล้ว เขาใช้สะท้อน ใช้สะท้อนไปแล้วใช้วิ่งไปแล้ว ยังเหลือดูดเลือด โอเคผมฟันเขาโดน โอเคเขาใช้ดูดเลือดแล้วผมหายตัว นี่ผมชิลละ ล็อกขาเขา กดวิ่งตาม ชนะละ โอเค ฟันโดนน่าแตกแล้ว โอเคคนนี้ชิลหน่อย ของแปดหมื่นนี่ถือว่าเอาเรื่อง ชิบหายละ ผมชิบหายละ โอ้โห ผมไม่ทันได้เช็คของเขาเลยตะกี้ คือเขาวิ่งมาแบบเหมือนเห็นผมแบบไวมากอะ The fuck แตกไอ้เหี้ย เออเดี๋ยวเราวิ่งกลับไปเดดเวนก่อนแล้วกันครับเอ้ยเอ้ยสายล่างสายล่างสายล่างมีวงม่วง สายล่างมีวงม่วงระวังนะครับ มาใส่ของแรงมากพวกนี้มาใส่ของแรงมาก ระวังอย่าโดนมาร่วมนะระวังอย่าโดนมาร่วมนะ มันใส่ของโหดมากนะพวกนี้ถ้าสมมติไล่ไปมั่วๆมันโดนมันรวบแตกหมดนะครับระวังระวัง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ คนเราเยอะกว่าค่อยๆเล่นเราชนะได้อยู่ แนวหน้ามารอจังหวะรวบอยู่นะระวังนะ แนวหน้ามารอจังหวะรวบอยู่ โอเคค่อยๆตัดไปทีละคนสองคนสวยครับสวย อย่ากระจุกกันถ้าถ้าใครเริ่มอยู่กระจุกกับคนอื่นให้ถอยเลยนะ นี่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 มันจะใส่แล้วมันจะใส่แล้ว ตอนคนใกล้ตายอ่ะถ้าสมมุติไปลุมเก็บของกันมันใช้ skill แรงนะครับ skill เอ โอ อี มันอ่ะ อย่าไปลุมเก็บของเยอะนะ แต่ว่าผมขอเก็บของก่อน ใครรีบไปลุมเก็บของมันแตกยับเลยนะเนี่ยมันโอ้โห เอ อี มันแรงมากอะ ค่อยๆครับค่อยๆวงเรายังเยอะกว่า สวยครับสวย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 วงนี้สวย สวยมากสวยมากมันแตกหมดสวยมาก มันใช้แผนเดิมกับเราไม่ได้แล้วลิงเรียนรู้ ลิงเรียนรู้แล้วฆ่ามันฆ่ามันได้หมดตอนนี้ทัพมันแตกแล้ว มันพกลูกไก่มันพกไข่ไก่กับแม่ไก่มาด้วยพวกนี้มันหยามเรา พวกนี้มันพกไข่ไก่มาลบมาลบ เลยฆ่ามันให้หมด ดีมากดีมากฆ่ามันให้ตาย ให้มันได้รู้สำนึกว่าเราไม่ใช่ไก่อ่อนอีกต่อไป เรามีวัฒนาการ ได้ไข่ไก่มาสามสิบเก้าใบ what the fuck โว้วมาถึงเจอบอสเลย เลือดแปดพัน โอเช่โดนดึง skill เดียวกับไอ ตัวหน้าประตูตะกี้เลย Fuck โอ้ shit แม่งดึงผม มาได้หมดแล้ว โอ้ อี พี แสนหกหมื่นเก้าพัน พร้อมกับหนังสืออีกหนึ่งเล่มเพราะมึงโง่ยังไงล่ะเพื่อนอ่านหนังสือเยอะๆ ก็กดรองเท้าวิ่ง แล้วมีคนมาแจมอีกคนนึง ทางเขาตันทางเขาตัน ชิบหายแล้ว แม่งเอ้ยโดนเก็บตก ชิตผมยิงของผมมาตั้งนานคุณมาทำแบบนี้ได้อย่างไรครับ คุณธนกิจ ไอตัวนี้ก็ ไอตัวนี้ก็วอนเหรอไอตัวนี้ก็วอนเหรอ ไอ้ถ้าคุณต้องการผมก็พร้อมที่จะสนองนะ ว่าไง เอาลงเลยแล้วกันทั้งนั้นน่ะว่าไงก็ว่าตามกัน เขากดรองเท้ากระดูดเลือดโดนผมแล้วอย่างนี้ อย่างนี้โดนผมแล้ว อย่างนี้โดนผมแล้วเลโกลัสเลโกลัสเลโกลัสโอ้ shit อยากรู้อยากเห็น ไอ พี เท่ากันโอ้ ไม่เกี่ยงหรอกนะครับจังหวะนี้